แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของเงินน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมล่าสุดครม.มีการเคาะ 7,000 ล้านบาทเยียวยาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนครัวเรือนละ 5,000 บาทถึง 7,000 บาทโดยมีรายละเอียดเงื่อนไขซึ่งในส่วนของกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้ดำเนินการในการจ่ายเงินครั้งนี้และที่สำคัญค่ะในส่วนของใครที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็จะได้รับเงินชดเชยความเสียหายในพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหาย 100% แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ประกาศจากทางปภ.รวมไปถึงการรับเงินช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้นะคะไม่เกิน 30 ไร่ข้าวไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นไร่ละ 4,048 บาทซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศชาวสวนชาวไร่ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของเงินน้ำท่วมจะได้รับการเยียวยา2เด้งด้วยกันเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ทั่วประเทศค่ะ ซึ่งหลายคนก็เกาะติดในการประชุมวันพรุ่งนี้นะคะ 15 พฤศจิกายน 2565 สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือหลายคนรอคอยในเรื่องของไร่ละ 1,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนของครม.อนุมัตินะคะจะได้รับการชดเชยนะคะไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนรับสูงสุด 20,000 บาทต่อครัวเรือนเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดด้วยเช่นกันก็คือเงินน้ำท่วมหรือว่าเงินเยียวยาน้ำท่วมสำหรับเงินเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นการจ่ายเยียวยาสองส่วนด้วยกันนะคะพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ได้รับในส่วนของเงินเยียวยาน้ำท่วมจะได้รับเงินถึง2เด้ง เด้งแรกก็คือมติครม.นะคะมีการอนุมัติเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาได้รับการยืนยันจากนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยในที่ประชุมนะคะว่ามีการอนุมัติเยียวยาประชาชนที่โดนผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมด้วยวงเงินที่อนุมัติงบประมาณออกมาอยู่ที่ 7,000 ล้านบาทโดยมีการแบ่งการเยียวยาเป็นระยะดังนี้ค่ะเป็นการเยียวยาเหมาจ่ายนะคะคุณผู้ชมให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ต้องเป็นพี่น้องประชาชนที่ถูกสำรวจจากกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าการจ่ายเงินเยียวยาครั้งนี้ค่ะกระทรวงมหาดไทยจะเป็นคนดูแลแล้วก็กระทรวงการคลังจะเร่งรัดติดตามในเรื่องของงบประมาณเพื่อดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วม มติครม.เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นการจ่ายเงินเยียวยาแบบเหมาจ่ายก็คือพี่น้องประชาชนจะได้รับต่อหัวต่อครัวเรือนนะคะซึ่งถ้าหากได้รับผลกระทบน้ำท่วม 1 เดือนจะเยียวยาอยู่ที่ 5,000 บาทต่อครัวเรือนถ้าน้ำท่วม 2 เดือนจะได้รับเงินเยียวยา 6,000 บาทต่อครัวเรือนแล้วก็น้ำท่วม 3 เดือนจะได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งในส่วนของการดำเนินการค่ะกระทรวงมหาดไทยจะเป็นคนดูแลทั้งหมดเพราะว่าการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยซึ่งจะเป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนจากการได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนในการจ่ายเงินอย่างเร่งด่วน ในส่วนของการจ่ายเงินค่ะกระทรวงมหาดไทยจะเร่งสำรวจจำนวนครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะมีการจ่ายเงินเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนเด้งที่2จะเป็นการจ่ายเงินชดเชยในพื้นที่ที่เสียหายหรือว่าพื้นที่เพาะปลูกนะคะที่ในส่วนของทางปภ.หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิง 100% แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นนะคะธกส.ออกไปสำรวจพื้นที่แล้วปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้ 100% นั่นเองค่ะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาครั้งนี้จะเป็นการจ่ายเงินในส่วนของพื้นที่เสียหายเพาะปลูก 100% ของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งจะได้รับเงินเยียวยาชดเชยข้าวไร่ละ 1,340 บาทต่อไร่พืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นไร่ละ 4,048 บาทต่อไร่ซึ่งก็ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ค่ะคุณผู้ชมโดยเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือนะคะในส่วนของหลักเกณฑ์วิธีปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2564 อย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับปัญหาแล้วก็ประสบปัญหานะคะในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าทางธกส.ก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะเร่งดำเนินการจ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนเช่นกันค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากสำหรับมติครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนนะคะก็จะเป็นในลักษณะของ 1 เยียวยาแบบเหมาจ่ายน้ำท่วม 1 เดือนรับ 5,000 ต่อครัวเรือนน้ำท่วม 2 เดือนรับ 6,000 ต่อครัวเรือนน้ำท่วม 3 เดือนรับเงินเยียวยา 7,000 ต่อครัวเรือนทั้งนั้นทั้งนี้เป็นไปตามในส่วนของกระทรวงมหาดไทยสำรวจค่ะส่วนเกณฑ์ที่ 2 ก็คือชดเชยความเสียหายในพื้นที่เพาะปลูกสำหรับเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะไม่เกิน 30 ไร่ข้าวไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นไร่ละ 4,048 บาทค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ